การแสดงธรรมครั้งแรกของโลกในพระพุทธศาสนานี้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงโปรดพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ได้แก่พระโกณฑัญญะ พระวัปปะ พระภัททิยะ พระมหานามะ และพระอัสสชิ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ที่พระพุทธองค์ทรงแสดงจนพระอัญญาโกณฑัญญะได้บรรลุธรรม และขอบวชเป็นพระภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนา เนื่องจากพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้าแสวงหาหนทางแห่งความหลุดพ้นและความสุขอย่างแท้จริง พระพุทธเจ้าตรัสสอนถึงแนวทางการปฏิบัติไว้ว่า ให้เว้นจากทางสองสายคือทางสุดโต่งสองข้าง ก่อนที่พระพุทธองค์จะค้นพบเส้นทางที่ทำให้พระองค์ได้ตรัสรู้นั้น พระองค์ทรงเคยเดินทางสุดโต่งมาแล้ว ครั้งแรกสมัยพระองค์เป็นเจ้าชายอยู่ในพระราชวัง ทรงได้รับการปรนเปรอด้วยความสุขจากการเสพบริโภคต่างๆนานา เรียกว่ากามสุขัลลิกานุโยค นั่นคือการปรนเปรอตนให้ได้รับความสุขทางตา หู จมูก ลิ้น กาย คล้ายกับที่เราเรียกในภาษาปัจจุบันว่า สุดโต่งด้านบริโภคนิยม เป็นการดำเนินชีวิตที่หมกมุ่นอยู่ด้วยกามสุข ดำเนินชีวิตแบบย่อหย่อนเกินไป ชอบในรูปสวย เพลิดเพลินกับเสียงไพเราะ สูดดมกลิ่นหอม ชอบในรสอร่อย และติดใจสัมผัสทางเพศ ซึ่งไม่ใช่ทางแห่งความหลุดพ้นและความสุขอย่างแท้จริง ครั้งที่สอง ตอนที่พระองค์เสด็จออกบวชแล้ว ทรมานตนให้ได้รับความลำบากแบบต่างๆ ทุกกลกิริยา เช่นการอดอาหาร โดยเชื่อว่าเป็นหนทางแห่งความหลุดพ้น เรียกว่าอัตตกิลมถานุโยค ความหมายของอัตตกิลมถานุโยค ประการแรกเป็นการปฏิบัติที่มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้า ปฏิบัติแล้วก็ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารหาที่สุดไม่ได้ มีทุกข์ทั้งกายและทุกข์ทั้งใจ 2. เป็นการปฏิบัติที่ทรมานตนให้เจ็บปวดอย่างเดียว 3. เป็นการปฏิบัติที่หาประโยชน์มิได้ โดยมุ่งหวังจะดับกิเลสแห่งตนเสีย เป็นเพียงแค่การเสแสร้งให้ตนเองเกิดความเข้าใจผิด หลงผิดไป การก่อให้เกิดความเจ็บปวดทางร่างกาย เช่นการนอนบนกองหนาม ความกำหนัดยินดีในเรื่องเพศจึงอันตรธานหายไป หรือบางพวกเชื่อว่าความเป็นอยู่ที่สุขสบาย จะทำให้คนเรายังยึดติดอยู่กับความสุขทางร่างกาย และเป็นการพอกพูนกิเลสเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นจึงละเว้นการบริโภคอาหาร หรือบริโภคอาหารให้น้อยลง หรือบางพวกมีแนวคิดที่ว่าการไม่ปกปิดร่างกายด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์ต่างๆทั้งหลายนั้น เพื่อทำลายความพอใจในความสุขให้หมดสิ้น อันจะนำมาซึ่งความสุขชั่วนิรันดร์ พระพุทธองค์ตรัสสอนให้เว้นการปฏิบัติเช่นนี้เสีย เพราะไม่ใช่หนทางแห่งการพ้นทุกข์ หรือไม่สามารถบรรลุธรรมได้นั่นเอง ข้อปฏิบัติเป็นทางสายกลาง มัชฌิมาปฏิปทา ที่ไม่ดิ่งไปหาสิ่งสุดโต่งสองอย่างนั้น เป็นข้อปฏิบัติที่ตถาคตได้ตรัสรู้เฉพาะแล้ว เป็นข้อปฏิบัติทำให้เกิดจักษุ เป็นข้อปฏิบัติทำให้เกิดญาณ เป็นไปเพื่อความสงบ เพื่อความรู้อันยิ่ง เพื่อความตรัสรู้พร้อม เพื่อนิพพาน ภิกษุทั้งหลาย ข้อปฏิบัติอันเป็นทางสายกลางนั้น คือข้อปฏิบัติอันเป็นทางอันประเสริฐ ประกอบอยู่ด้วยองค์8ประการนี้เอง มรรคมีองค์8อันประเสริฐเหล่านี้คือ 1. การทำสัมมาทิฏฐิให้บริบูรณ์ด้วยความเห็นถูก เห็นการเกิดดับของรูปนาม คือเห็นอริยสัจสี่ 2. ทำสัมมาสังกัปปะให้บริบูรณ์ด้วยการคิดออกจากกาม 3. ทำสัมมาวาจาให้บริบูรณ์ด้วยการกำหนดรู้ 4. ทำสัมมากัมมันตะให้บริบูรณ์ด้วยการทำมรรคให้เกิดขึ้นและเจริญขึ้น 5. ทำสัมมาอาชีวะให้บริบูรณ์ด้วยการทำกายใจให้ผ่องแผ้ว 6. ทำสัมมาวายามะให้บริบูรณ์ด้วยการประคับประคองจิตไว้กับปัจจุบันอารมณ์ 7. ทำสัมมาสติให้บริบูรณ์ด้วยการเข้าไปตั้งสติไว้ในกาย เวทนา จิต และธรรม 8. ทำสมาธิให้บริบูรณ์ด้วยความไม่ฟุ้งซ่าน นี่คือพรหมจรรย์ บุคคลใดประกอบด้วยอริยมรรคนี้ ผู้นั้นเรียกว่าเป็นพรหมจารี ความสิ้นราคะ สิ้นโทสะ สิ้นโมหะ นี้เรียกว่าความจบสิ้นของพรหมจรรย์นั่นเอง อะถะโข ภควา อุทานัง อุทาเนสิ อัญญาสิ วะตะโพ โกณฑัญโญ อัญญาสิ วะตะโพ โกณฑัญโญติ อิติหิทัง อายัสมโต โกณฑัญญัสสะ อัญญาโกณฑัญโญ ตเววะนามัง อโหสีติ สิ้นเสียงการแสดงธรรมพระเทศนานี้ ก็เกิดเสียงดังสะท้านหวั่นไหว ดังสนั่นไปตลอดทิศ แสงสว่างอันไม่มีประมาณได้ปรากฏขึ้นแล้วในโลก ล่วงเทวานุภาพของเทวดาทั้งหลายได้เสียทั้งหมด ในลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคได้ทรงเปล่งอุทานขึ้นว่า อัญญาโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอ พระองค์ทรงล่วงรู้วาระจิตของพระอัญญาโกณฑัญญะ ด้วยพระสัพพัญญุตญาณของพระองค์ พระอัญญาโกณฑัญญะได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน การฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา ผู้ที่ฟังมากต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอให้มีความสุขทั้งทางโลกและทางธรรม สวัสดีครับ